อ่านะครับสักพู่นะครับนะตอนนี้เขาอ,อยู่กันตีการบันดอนนะครับในไลซ์ซดนะครับในเพจกับน้ำต้มนะครับอ่าใจเย็นๆนะครับฝั่งนี้นะครับอ่าหัวหน้าเชิญครับเชิญครับเชิญครับอ่าขอเสียงหน่อยแล้วอมาแล้วมาและใจเย็นเลยนะครับ ใร้ <ersch> <Aj ax. S 1> ่ยก่อนนะครับนะเย็นๆครับอต้องดันมาันอะครับใจเย็นๆครับโอ้ลุงสะบัดสะบัดีครับผมต้องดันนะครับใจเย็นๆไพี่โอเคใจเย็นๆนะครับครับพี่ ผม่ยากปราสามนะครับเ็เยมเ็ิมาพรุเ็เยิาพตันต่ตกี่ถือมเอผมเอากล้องพิกกำนันต้มใครจะเป็นลมบอกนะครับ เลยนะาจะเป็นลไม่ได้แล้วท like ี่ด่านมาไม้องร้ายคือเป็นลมให้ช่วยกันดูได้นะเดี๋ยวมือได้ เอา,เอาลำไยลงเลยไดพี่ไม่ไม่ลงลไม่ตัง้งก่อนกันเดี๋ยวสลับข้างน,นัคแับข้างหลังข้างหลัง,ลงครับแม่ครับ,รบนับนับถอยหลังอีกสิ วินาทีจะคุณพิธาจะหันไปด้านหลังนะครับผมสิบจะหันไปฝั่งนี้้ะมาละสิบหกห้าสสามสองหนึ่ง รถะวังรถนะครับระวังรถระวรถนะครับระวังรถนะครับรถรถราข้ามรถมาพอพพ้อรถห้อม้รถเินเิสัญจร